ดีค่ะพบกับช่องแม่อิ๋วพากิน
สวัสดีครับ คือเก่าคือเดิม
เก่าคือเดิม
กินคือเก่านั่นแหละ
มื้อนี้ มากินหยังพ่อเฮา
<laughs> อย่างนี้กุ้งตำกุ้งกับปูบ่
กับปูม้า ให้ผู้ชมเบิ่งก่อน
ปูม้า ปูม้ายังบ่คือหมามันตัวเด้นี่
ปู ปู
แม่ค้าตัวครับบอกไปซื้อปูม้าได้แต่ปู ม้าบ่มี
ได้ อ่ะเฮา ถอยไปเพิ่นอีกจักหน่อยอ้าวเชิญแซ่บ เชิญแซ่บเอาตั้งถอยกล้องอีกจักหน่อยก็ได้เพราะ
มามา เอาละ
โอเคเลยเนาะ เชิญกินเลยเฮา
เพิ่นจะ ว่ากินโลดจะว่า
เออกินโลดวิวอาจจะบ่สวยงามเนาะ
ไม่
มือใหม่มื้อนี้มีผักอีหยังกันล่ะค่ะ
โอ้น้ำคือแห้งแท้
นี่
ไม่ได้บักเป็ด
มันอันนี้นะแม่เออมันไหล
โอ้ไหลมันไหล
อันนี้มีผักอีหยังเกาะผักอีหยังเกาะเขาเอิ้น ผักใบเลื่อยเขาเอิ้นอีหยังเกาะเขาเอิ้นอีหยังผักชีฝรั่งคนลาวเนาะ
ชีฝรั่ง นี่เอาน้ำหวดมันจังหน่อยเอาน้ำหวดโตมัน
มื้อนี้มีฮอดหัวกุ้งเลยหัวกุ้งลวก
ปึ๊บ
แต่ว่าแกะออกเบิดแล้วเหลือแต่อันนั้น
เข้าปากมัน อื้อหือ
มื้อนี้บ่ค่อยเฮ็ดเผ็ดปานใด
ความ
ย้านพ่อกินบ่ได้ กุ้งเด้อ กุ้งอ่ะพ่อ พ่อกินผัก มักกินผัก
เอาไปเลยเขาก็ม้วนมัน ปั๊บ โอ้ นี่นะ ตัวยังไง ใหญ่ดีเลย ขออนุญาตใส่มือ นี่แสดงอารมณ์
แม่บ่พาของแม่เธอเป็นตัวเลย
จิ้ม
วาซาบิพ่อ มื้อนี้
วาซาบิ
มื้อนี้
วาซาบิ
มื้อนี้เฮียนอีหลี
วาซาบิไม่
ปูสด
ลูกก็นั่งข้างหลังอ่ะ บัวนี่เลย มีใครอยู่
ตู ตูเลย
ไข่มันดูด
ด้วยถิ่มนะครับ
ไข่มันดูด
เนื้ออยู่นี่กามมันเนี่ยเต็มเลย
ขออนุญาตใส่มือล้างสะอาดแล้วเนาะ
ล้างแล้ว
อย่าลืมล้างมือด้วยจ้ะ
แต่ว่าพริกแห้งยังล้าง พริกแห้งเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
อันตราย
เพิ่นมาตากกันบ่ตากบันตะกี้ฝุ่นทั้งยังเกาะ พริกนี่ก็สกปรกกันนะครับ บางคนซื้อมาตำเลยเด้บ่ล้าง
เนี่ยเนี่ยก่อน
บ่ เอาน้ำใส่จังน้อยยังได้จ้ว
เจ็
ซดน้ำก่อนก็ได้ซดน้ำก่อน ดูดปูเข้าไป
ไอ้ก็จะ
เบื่อน้องผมไหม
บาซาบิยา
กินมันไม่เบิด
บาตามี
<laughs> มันแข็ง <laughs>
บะ มือ
ดูดน้ำแซ่บ
อันนี้หัวกุ้งนะจ้ะแม่ต้มไว้แล้วแต่ว่าแม่แกะออกเบิด น้ำเบิดซื้อมาทั้งเทีย มันกินเบิดสุอยาง
ขาดแต่แคบหมูอีกแล้ว ร้านถือใจบ่มีแคบหมู
สั่งเข้าไว้แล้วแต่ว่า เขาขายถุงละ10 บาท เวลาเขาให้มาส่ง
พักกันกันตรงม้วนเขาที่ละต้นเลย
นี่
ดีแดดลม
ดูต้นหอมไม่พอพอมาต้นหอม
ไอ้น้ำนี่ สวัสดีค่ะคือไอ้น้ำนี่
หากุ้งก่อน
นี่กุ้งมีร่างหรือเปล่า
ไอ้อะไร
นี่ใช่แล้วมั้ง
ตัวอาคนละตัวอาซาใจ ตัวพี่อาซาลา พี่อาซาแม่ไม่สนใจ วะ พี่อา
เอาเลย
บัตรพี่อะไรเลย
นี่
มา
บ่าวท้าวเพิ่นเอา
น่า
มันก็ผักขี้ริ้วพันตับเขาเอาผักใบเลื่อยพัน ผักกาดหิน
แล้ว แต่ตัวพี่อาทำไม พี่อาเสียที่ไร
สดน้ำ
พี่อา แต่กัน ฮ่า หลุดเลย
พ่อหาเอาเองเด้อ อิหยังก็
ไม่หลุดดู
จมหยัง
หลุดดู
รุดตูด พ่อนั่งรุดตูดบ่
ดูถูก ไม่โกง
มันทับบ่
มาดูสูให้ พี่กูเก๋
ขออนุญาตนะครับ โอ้ย ผักกระทับกุ้ง
ไปเล่นตรงนู้นก่อนไป ไปนั่งเล่นตรงนู้นก่อนไปเดี๋ยวพี่โฟนมาไป เร็ว ข้างๆหน่อยเลย
มาเกีย
กาดหินวาซาบิ
ของหนูไงแม่เลือกให้แล้ว
ให้ไปเรื่อยไปแล้วบ่
จ้ะ
ไปเรื่อยพันอีกทีนึง
มาเกีย
ม่วนมัน
ให้แม่ซื้อมาให้ใหม่แม่ลวกให้
ถ้ากูได้ดูคุกกี้อ่ะ หนูอยากดูคุกกี้
ไปพี่ฤทธิ์เกินเปิดให้เราไป
กินภาพสองเลย
พี่ฤทธิ์เปิดให้แม่เปิดไม่ได้ เออเก็บก่อนไปไปดูน้องก่อน ก็นะคะพูดง่ายๆให้พาไปเซเว่นเนาะโอเคไหม
ดูคุกกี้
ต้นน้ำเพิ่ม
ไป ไปบังน้องใกล้ๆมันจะได้ยินฟังนี้ไม่ได้ยิน บัวค่าต่างหาก จะเอาสิละเป็นตัวเลย มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด พันดีกว่าเนาะ
ก็ดี
พันแสบ
บ่เผ็ดมาก แล้วก็
ทรมาน
บ่เผ็ดเกินไปเลยครับ
พันกุ้ง
บ่เผ็ดเลยนะ
แล้วก็ผักกาดหิน เอาเข้าไปหลายๆ พันไปโหลด
ขึ้นดังเลย <coughs> รู้เรื่อง
วาซาบิ
ใช้มือก็จุ๊บแตกวะล่ะ นี่ <coughs> ตัวบัน
ปูมาเป็นตัว มาเป็นตัวนะพวก มีหอนมันก็ตัวนี้ไม่ไข่แม่ขอกินซะ ตัวนี้ไข่ ว่ากินหรือเปล่าไข่ มันก็มีทุกตัวแหละ แต่ว่าตัวมันซื้อเนาะ
<coughs> ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อ ไว้ว่าเบิ่งกับใครมาคานเบิ่งกับเปิดทีมไว้ให้แน่ <laughs> เอายอดวิว แล้วแต่ครับแล้วแต่เบาเล่นเด้อ ขำๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยจ้า
เมื่อต้นแล้วยังหื่นดี
พ่อกินโคไหม
อะไรนะ
ไม่กินโคไหม
กินค่ะ เฮม เฮียคักเฮียพ่อ มื้อนี้ผักกาดหินนี่ โอ้ สุดยอด
เห็นบ่ พี่สาว พี่สาว มาเลย
เพิ่นอยากกินนำ เพิ่นบ่กินดิบ
กระดองโซ่ วับ นี่ ข้างในติดน้ำกระดองบ่ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นมันนะ คล้ายมันมันน่ะ เอาน้ำใส่บ่ ฟิน เอาได้คำเดียว มะเขือเทศ นะครับ มา น้ำมันน้อยกว่านี้ ต้องเคี่ยวก่อนนะ มันติดกระดองเด้ เคี่ยวจักหน่อย ดูดบัดนี้
อยู่ข้างในลูก กิน มากิน เออ เฮ้ย
โอ้ โซ่ โซ่ โซ่
รับบุกฟัง ใส่กดแชร์ กดซับสไครบ์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ